รถซีดาน 4 ประตู สภาพป้ายแดงขับดีสุดๆเลยค่ะ Mazda2 1.3 High Connect Sedan เกียร์ออโต้ ปี 2020 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นค่ะ แม็กลายสวยค่ะ รถมือแรก ไมล์แท้ค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้านิ่มสุดๆเลยค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก push start พวงมาลัย multifunction เลขไมล์ 50,000 ค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ กล้องส่องถอยก็มีด้วยค่ะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังนั่งสบายเลยนะคะ ยังมีกลิ่นใหม่เลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง 7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ จะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อน สีสันสวยสดใสสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ